สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี ในวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝัน และฝันที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือฝันเห็นลิงกันนะครับสำหรับลิงนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ มีแขนขายาว มือของลิงสามารถใช้จับเกาะสิ่งต่างๆได้ มีหางยาว บางสายพันธุ์ก็มีหางสั้น และมีชนิดที่แตกต่างกันออกไป บางชนิดก็จะไม่มีหางสำหรับลิงที่ไม่มีหางก็อย่างเช่นลิงอุรังอุตัง ลิงชิมแปนซี ลิงที่มีหางก็เช่น ลิงวอก ลิงกัง นิสัยซุกซนไม่ค่อยกลัวมนุษย์เท่าไหร่นะสำหรับการทำนายความฝันเมื่อฝันเห็นลิงนั้น มีการจำแนกออกไปเป็นหลายหัวข้อด้วยกัน เรามาดูกันแต่ละหัวข้อนะครับว่าฝันเห็นลิงในรูปแบบต่างๆนั้นจะมีคำทำนายว่าอย่างไร มาเริ่มจากฝันเห็นลิงทำนายว่าจะได้พบสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งสิ่งที่ได้พบเจอใหม่ๆนั้น จะนำมาซึ่งความรู้สึกสนุกสนานจะได้พบปะผู้คนมากขึ้น กรณีฝันเห็นลูกลิงทำนายว่าคนโสดจะได้พบรักเจอเนื้อคู่เจอคนถูกใจ ฝันว่าถูกลิงกัดคำทำนายท่านบอกไว้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แต่จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่สำคัญคือไม่ควรประมาทต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง กรณีฝันเห็นลิงอยู่บนต้นไม้ทำนายว่าในช่วงนี้จะถูกคนใส่ร้าย ถูกพูดลับหลัง ถูกคนนินทาทำให้เสียชื่อเสียง หรือว่ามีชื่อเสียงไปในทางที่ไม่ดีได้สำหรับเลขเด็ดเลขเด่นเลขนำโชค ในกรณีฝันเห็นลิง ได้แก่เลข 6 เลข 9 เลขชุดได้แก่ 69 66 669 609 691 ซึ่งเลขเหล่านี้ก็เป็นแนวทางประกอบการพิจารณาตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ